มอร์แกนงัดมาก้าชี้เป็นไปไม่ได้เมสซี่ดีกว่าโรนัลโด้ มาก้าสื่อดังจากประเทศสเปนประกาศรายชื่อนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาล เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยยกให้ลิโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าตำแหน่งดังกล่าวไปครองเหนือคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะโปรตุเกสของอาร์นาเซอร์ ซึ่งทั้งคู่เคยสร้างปรากฏการณ์ให้กับเวทีลาลิกาสเปนมาก่อน สำหรับเมสซี่เพิ่งจะยิงประตูทาบสถิติการเป็นนักฟุตบอลอาชีพชาย ที่ทำแฮตทริกในเกมระดับทีมชาติได้มากที่สุดด้วยจำนวน 10 แฮตทริก หลังจากที่ล่าสุดเพิ่งจะตะบัน 3 ประตู พาพลพรรคฟ้าขาวถล่มโบลิเวีย 6-0 ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ผู้เล่นอาชีพคนเดียวที่ทำแฮตทริกได้ในเกมทีมชาติได้ถึง 10 ครั้ง ได้แก่คริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกส ที่ล่าสุดยิงแฮตทริกในเกมที่โปรตุเกสชนะลักเซมเบิร์ก 5-0 เมื่อเดือนตุลาคมปี 2021 ซึ่งนอกจากการตะบันแฮตทริกแล้วเมสซี่ยังจัดไปอีก 2 แอสซิสต์ด้วย เท่ากับว่าณเวลานี้เมสซี่แอสซิสต์ในเกมทีมชาติไปแล้วถึง 57 ครั้ง ตามหลังเจ้าของสถิติแอสซิสต์ในเกมระดับชาติมากที่สุดตลอดกาลอย่างแลนดอนโดโนแวนตำนานแข้งทีมชาติสหรัฐอเมริกาอยู่เพียง 1 แอสซิสต์เท่านั้น โดยมาก้าเผยเหตุผล ที่เลือกให้ลิโอเนลเมสซี่ได้รับตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมตลอดกาลว่า ในบรรดาบิ๊กซิกซึ่งมีผลงานที่น่าทึ่งเมสซี่ได้แชมป์มากกว่าทุกคน ซึ่งทำให้เขาได้รับเกียรติให้เป็นหมายเลขหนึ่ง สำหรับลำดับถัดมามาก้ายกให้เปเล่ตามด้วยอัลเฟโด เดสเตฟานโนขณะที่เดียโกมาราโดน่าและโยฮันครัฟ รั้งอันดับ 5 และอันดับ 6 ตามลำดับ พร้อมกันนี้ยังมีรายงานด้วยว่าเมสซี่วัย 37 ปีจะนำรางวัลมาก้าอเมริกาอวอร์ด ไปโชว์แฟนๆณสนามเชสสเตเดียมของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ โดยงานดังกล่าวควรอิกนาซิโอกายาโดผู้อำนวยการของมาก้าและฮอเก้มาสเจ้าของร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่จะร่วมกันมอบรางวัลให้กับเมสซี่ซึ่งจะมีครอบครัวเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมทีมมาร่วมกันเป็นสักขีพยาน อย่างไรก็ตามการประกาศรางวัลครั้งนี้ก็มีผู้ที่ไม่เห็นด้วยที่เมสซี่ได้รับรางวัล โดยเพียร์ส มอร์แกนพิธีกรชาวอังกฤษคือหนึ่งในนั้นเมื่อโพสต์โซเชียลแสดงความไม่เห็นด้วยที่มาก้ายกให้เลโอเนลเมสซี่เป็นแข้งที่ดีที่สุดตลอดกาลเหนือคริสเตียโนโรนัลโดคู่แข่งแห่งยุคโดยระบุว่า เมสซี่ไม่ใช่นักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของอาร์เจนตินาด้วยซ้ำ 3 อันดับแรกของผมก็คือ 1. คริสเตียโนโรนัลโด 2. โรนัลโด R9 และ 3. เดียโก้ มาราโดน่า สำหรับอาร์เจนตินายังรั้งจ่าฝูงคัดบอลโลก 2026 โซนอเมริกาใต้โดยมี 22 คะแนน และมีโคลอมเบียตามมาในอันดับ 2 มี 19 คะแนน ส่วนอันดับ 3 เป็นอุรุกวัย และอันดับ 4 บราซิลมี 16 คะแนนเท่ากัน สุดท้ายลิโอเนล เมสซี่วัย 37 ปีก็ออกมาเปรยถึงอนาคตการรับใช้ชาติของตัวเองว่า ผมไม่ได้กำหนดวันหรือเส้นตายเกี่ยวกับอนาคตของผม ผมแค่สนุกกับทั้งหมดนี้ ผมมีอารมณ์และความรู้สึกมากขึ้นกว่าเดิม และรับความรักทั้งหมดจากผู้คน ผมรู้ว่านี่อาจเป็นเกมสุดท้ายของผม สิ่งที่ผลักดันผมคือสนุกกับการมีความสุขในที่ที่ผมอยู่ แม้ว่าผมจะอายุเท่าไหร่ แต่เมื่ออยู่ที่นี่ผมรู้สึกเหมือนเป็นเด็กและผมสบายใจกับทีมนี้ ตราบใดที่ผมรู้สึกดีและสามารถทำผลงานในแบบที่ผมต้องการได้ต่อไป ผมก็จะสนุกกับมันต่อไป อัปเดตข่าวคราวในแวดวงลูกหนังได้ทุกวันในช่องคุยลูกหนังกับแขมนะครับ ฝากกดถูกใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน รักษาสุขภาพ และขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ